ทางใดก็ทางหนึ่ง และเราอาจเป็นคนต่อไปที่ถูกปฏิบัติจากผู้มีอำนาจอย่างไม่เป็นธรรม ไม่ว่ารูปแบบของมันจะเป็นอย่างไร และหากมีความห่วงหาอาทรเสียบ้าง ท่านคงรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้ง ที่เห็นข่าวสารความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับพริษฐ์เช่นเดียวกัน ในวันนี้ การย้ำเตือนว่าพริษฐ์เป็นศิษย์มีรุ่น เป็นนักศึกษามีสังกัด ถือเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะเรากำลังย้ำเตือนว่าทุกคนที่สอบเข้ามายังคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ด้วยความสามารถของตนเองนั้น ควรค่าแก่การยอมรับ ควรค่าแก่การคุ้มครอง ควรค่าแก่การอุ้มชู และปกป้องจากมหาวิทยาลัย คณาจารย์ ศิษย์เก่าของคณะ และเพื่อนร่วมรุ่นด้วยกันค่ะ หนึ่ง สอง สามปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเรา
ให้ดอกไม้ก็หันหลังให้กล้อง สุดยอด
พี่เจี๊ยบคะหันหันทางนี้หน่อยได้ไหม มอบดอกไม้แต่หันหลัง
มอบไม้ได้ไหมดอกไม้อ่ะ แม่มอบ
คุณแม่หันมาทางกล้องนิดนึงได้ไหมคะพี่เจี๊ยบคะหันมาทางกล้องนิดนึง